มากันที่ข่าวต่อไปค่ะทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็ออกมายืนยันในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระแรกรัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องของระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะออกมาเปิดเผยภาพรวมการอภิปรายสองวันที่ผ่านมานะคะว่าดูเป็นไปในทิศทางที่ดีเป็นการอภิปรายแบบติเพื่อก่อในหลายแนวทางก็มีการอธิบายแล้วก็ชี้แจงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนที่มีสสตั้งข้อสังเกตว่ามีการจัดทำงบประมาณไม่ต่างจากปีที่ผ่านมานั้นนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงค่ะว่าต้องเข้าใจว่าพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นมรดกรัฐบาลไม่ได้เองทั้งหมดนะคะไม่ได้ทำเองทั้งหมดแต่จะมีการทำอย่างดีที่สุดเรื่องของภาคใต้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วตลอดการทำงานสี่เดือนที่ผ่านมาได้เดินทางมายังภาคใต้หลายครั้งค่ะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตนะคะรวมถึงพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มาที่สงขลาด้วยงบก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พื้นที่มั่นคงมั่งคั่งแต่อยากให้ดูเรื่องความใส่ใจซึ่งรัฐบาลใส่ใจอย่างทั่วถึงค่ะยืนยันภายในสี่ปีความเป็นอยู่ของประชาชนทุกภาคจะดีขึ้นท่านนายกย้ำเลยนะคะแล้วก็จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วาระแรกกรณีข้อห่วงใยของสมาชิกกรณีการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐในโครงการต่างๆโดยยืนยันนะคะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐจะดำเนินการอย่างโปร่งใสและมีธรรมาภิบาลซึ่งยินดีกับ ยินดีรับข้อเสนอแนะจากสมาชิกไปประกอบการพิจารณาดำเนินการต่อไปด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังเห็นด้วยนะคะกับข้อเสนอที่เสนอให้เลื่อนชั้นประมูลโดยต้องการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบการประมูลต่างๆเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์แล้วก็เป็นไปตามกรอบของกฎหมายด้วยค่ะ